วันนี้มีข่าวด่วน ล่าสุด ชนิดที่เรียกว่าสุดๆกันไปเลยนะครับว่าปัญหาว้าปัญหาพม่าปัญหาไทย เกิดจากอะไร และประเทศไทยจะเกี่ยวข้องยังไงคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมีข่าวด่วน นะครับเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาบอกว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาว้าแดงเนี่ยที่พวกเรากำลังพูดคุยกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าจริงๆแล้วว้ามันไม่ได้อยากมารบกับไทยหรอกนะครับเพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์การตายหมู่มาแล้วเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยว้ายังจะมายุ่งกับไทยอีกหรือ นั่นนะคือปัญหา แต่ที่แน่ๆนะครับล่าสุดวันนี้นะครับแหล่งข่าว ที่ไม่สามารถจะบอกได้เขาบอกมาว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่จีนเนี่ยเรียกไทยไปคุยเนี่ยนะครับมีเรียกเขมรมีเรียกเวียดนามไปคุยและมีพม่าด้วยเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย มันมีคำสั่งจากอะไรฮะจากจีน นะครับจีนเนี่ยนะครับขอให้คนไทยทำแบบนั้นแบบนี้ ล่าสุดนี่นะครับเรากำลังจะเกิดสงครามแต่ว่าไม่ใช่สงครามว้าแล้วนะครับอาจจะเกิดสงครามกับพม่าด้วย อาจจะเกิดสงครามกับพม่าแต่ว้านี่คงจะไม่ได้มายุ่งกับไทยนะครับแต่เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ในทางอ้อม สืบทราบจากแหล่งข่าวมาว่ารัฐบาลจีนเนี่ยนะครับได้คุยกับคนไทยบางคนซึ่ง นะครับเขามีฉายาว่าไอ้คนไทยขายชาติเป็นใครไม่รู้นะฮะ เป็นใครไม่รู้เขาเรียกกันในหมู่แวดวงนักการเมืองว่าไอ้พวกขายชาติ เสือกดันทะลึ่งเลยครับ ดันทะลึ่งไปลงมติบอยคอตพม่า อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบไงว่าจีนไม่ happy พม่าจีนเขาจะกำจัดมินอ่องหล่าย แล้วคิวต่อไปก็คือกำจัดว้า นะครับสองทั้งพม่าทั้งว้าเนี่ยจีนมันไม่ไว้ใจ นะครับแต่มันทำอะไรไม่ได้ดังนั้นตอนนี้ มันมีการประชุมและมีการลงมติให้ไทยบอยคอตพม่าซึ่งสงครามเนี่ยน่าจะได้เกิดขึ้นแน่ๆประเทศไทยหนีไม่พ้นนะฮะ ประเทศไทยหนีไม่พ้น ถ้าเกิดเป็นไปตามนั้นจริงนะ เราเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับสงครามระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆก็คราวนี้เป็นเพราะเราเสือกไปเลยครับเราเสือกไปฟังจีน ซึ่งจีนเองรู้อยู่แล้วว่ายืมมือว้าเนี่ยยังไงมันก็ยิงมันก็ยังไงมันก็รบไม่ชนะ ถ้าเกิดจะกวาดเกลี้ยงทั้งประเทศเลยยังไงก็รบไม่ชนะ แล้วก็ไอ้พวกชาวไอ้ชนเผ่าต่างๆที่มันอยู่ตามแนวชายขอบเนี่ยมันก็ไม่เล่นกับจีนด้วย มันยังไม่เอากับจีนด้วยเพราะว่าข้อตกลงต่างๆมันยังไม่บรรลุ ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องระวังไว้ดีนะครับไม่รู้ไปบอยคอตเขาแล้วหรือยังแต่เห็นได้ข่าวล่าสุดว่ามีการลงนามบอยคอตไปแล้วติดตามนะครับผลของการบอยคอตเนี่ยนะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สงครามยังไง ติดตามกันดูให้ดีๆ อีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของ4ชีวิตคนไทยที่เป็นนะครับเจ้าของเรือประมงที่ถูกทางการพม่าจับไป จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวและล่าสุดที่ผมได้ยินข่าวมาคือรัฐบาลพม่า เตรียมตั้งข้อหา4ลูกเรือคนไทยนะครับไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับอะไรฮะ เกี่ยวกับการล้มล้างรัฐบาลพม่าด้วยโอกาสกลับบ้านของ4ชีวิตนะครับที่เป็นลูกเรือประมงไทยนั่น นะครับโอกาสตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ในทางการทูตก็ประสานไปแต่ในทางการทหารก็ต้องว่ากันไป และยิ่งตอนนี้เนี่ยพม่ามันก็รู้ถ้าเกิดคือวันนั้นมันลงมติกันเนี่ยมันบอยคอตกันเนี่ยพม่าก็ต้องรู้ครับว่าไทยบอยคอตแล้วอย่างนี้เราจะเอาตัว4ชีวิตคนไทยกลับมาบ้านได้ยังไง ต้องติดตามกันนะครับต้องติดตามคอยดูกันว่าตกลงประเทศไทยจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหน เรากำลังเข้าสู่สงครามโดยที่ ประชาชนไม่รู้เรื่อง แต่คนขายชาติบางคนรู้เรื่อง เพราะมันเห็นแก่ประโยชน์ของพวกมันกันเองไม่เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติอันนี้เป็นเพียงข่าว ที่ผมได้ยินมานะครับอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องคอยติดตามกันนี้ให้ดูคอยติดตามข่าวกันให้ดี ถ้าเกิดสมมติมีการบอยคอตจริงผมบอกได้เลยว่า4ชีวิตคนไทยที่ถูกจับไปนะครับรอดยากโดนแน่ๆโอกาสกลับแทบจะไม่มีเลยและที่สำคัญประชาชนจะเข้าสู่สงครามโดยไม่ตั้งตัว ขอขอบคุณนะครับถ้าเกิดท่านใดนี่นะครับเห็นว่าช่องของป๋าเนี่ยนะครับมี สาระดีๆมานำเสนอก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าเกิดท่านใดสะดวกสนับสนุนนะครับโดยการกดปุ่มขอบคุณนะครับปุ่มขอบคุณแล้วก็โดเนทนะครับเข้ามาก็ สามารถทำได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนหากมีข่าวด่วนอะไรจะรีบเร่งมารายงานให้ท่านทราบอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ